สวัสดีครับ ผมนายปนัยวิทยากรชุติพงศ์สถาพรนะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ปัจจุบันอายุ 51 ปีนะครับ มีธุรกิจเครื่องจักรเช่า ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ เหตุที่ เรามาอยู่กับบริษัท PR9 นะครับ คือผมเป็นโรคกระดูกทับเส้นนะครับ ไปหาหมอหมอก็จะผ่าตัด ผมเป็นมาได้6 เดือนนะครับ ไปไหนไม่ได้เลยครับ อยู่บ้านนอนคานทานข้าวนะครับ พอดีจังหวะที่ว่าคุณแม่วงเดือนขำลำพูนะครับ แนะนำให้ผมไปงานซูเปอร์ POM ที่ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ผมก็ไปฟังเคสที่จังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็เลยตัดสินใจซื้อสินค้าของบริษัท ชุดสุขภาพของเรามาทานนะครับ มีทั้งหมดก็มีพีโทนะครับปลายสุยซื้อไปง้อยาเมตตาพระรามนะครับ รีโวเดวันไนแล้วก็ BM-9 ด้วยนะครับชุดสุขภาพล้างสารพิษทั้งหมดนะครับ พอทานไปปุ๊บหนึ่งชุดผ่านไปนะครับ ปรากฏว่าผมกับผมจากที่เคยนอนนะครับกลับเดินได้เส้นเอ็นทั้งหมดกลับคืนสู่สภาพดีปกตินะครับ ผมก็รู้สึกว่าดีอกดีใจมากนะครับ ที่หายจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณบริษัท PR9 ของเรานะครับ ที่ผลิตสินค้าดีๆ มาให้เราใช้จนทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณท่านประธานของเราด้วยนะครับดรเสกสรรธีระวันนี้นะครับ ที่ผลิตสินค้าดีๆมาให้พวกเราใช้จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม